สวัสดีกันนะครับ วันนี้พวกเราก็จะมาเล่นฮังเกอร์เกมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับงั้นไปเริ่มกันเลยครับขอตัดไปตอนที่อยู่ในเซิร์ฟฮังเกอร์เกมนะครับ โอเคครับเกมก็เริ่มแล้วนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไปเลย คุณไม่ไปได้สายอะไรครับ
ขวัญเพชรครับ
ผมได้สายขนม
ใส่จัมบูท
ครับ ฮังเกอร์เกมพวกเราวันนี้มาฝึกเล่น ตอนที่ผมเล่นกับคนเกมผมกากมากเลยใช่ไหมครับ ครับไปไหนนี่ครับ คุณครับระวังนะครับ
ตีกันยังได้ยัง
คุณครับมีคนมา
ครับครับ
เพ่นแล้วรออะไร
ครับคุณอาครับผมใส่กางเกงสั้นอย่างเดียวใช่ไหมครับแล้วก็ที่เหลือเป็นเหล็กหมดเลยป่ะ
ใช่ครับ เพื่อตรวจสอบผู้ความแน่ใจ
คุณอาใส่กางเกงเหล็กอย่างเดียว
บวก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 โอเคดี
ให้คุณเวฟบวกคนเดียว
เฮ้ยต้องช่วยไม่งั้นตายแน่
อุ้ย
คุณครับระวังครับมีคนแฮก
เราจะช่วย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  คนไหนครับแฮก
ผู้หญิงนะครับ
ผมไปช่วย ช่วยโอเค
โอเคครับคุณซอยเก่งมาก
เก็บของเลยครับเก็บของเลยครับ
เย้
ซอยคิวรัวๆเลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวผู้เล่นอยู่4 คนเองพวกเราคลองกลางดีกว่า ใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นได้ใช่ไหมครับคุณเวฟ
เจอคนหนึ่งแล้วครับ
ใครอยากเข้ามา
นะครับ ผมใส่ชุดอะไรครับ
ชุดเหล็กทั้งตัวเอ้ยไม่ใช่ครับเหมือนเดิมครับ
ใส่ครับ
ชุดเหล็กทั้งตัวนะครับ คุณเวฟครับใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นใช่ไหมครับ
ใช่
ผมอยู่ SG 55นะครับหรือ SG 55นั่นเอง ไม่ได้บู๊อะไรเลย เหลือผู้เล่นอยู่3 คนเราครับ เราเดนแบบหรือว่าไฟกันเลยครับ
แม่ดีกว่า
ตาแรกก็จะ ไม่ง่ายไปฮะเพราะผู้เล่นมันน้อยใช่ไหมครับ
น้อยมาก
ถ้าผมนับได้9 คน งั้นขอตัดไปตอนที่อยู่เดนแมปไหมครับ
ไม่เอาดีกว่า แล้วครับผมใส่ชุดอะไรครับ
ก็แบบเดิมนะครับ
เหล็กเต็มตัวเหรอครับ
ครับเนี่ยนะครับไม่ใช่ดูเลยครับ
ใช่
ได้ข่าวว่าคุณอาร์ตไม่ได้ใส่รองเท้านะ
ใช่ครับ ขายแค่รองเท้าเหล็กครับ
ไปหาของกันดีกว่า
คุณว่าครับเฝ้ากลางมาเออมันก็ไม่มีคนแล้ว รอ replay ดีกว่า
คุณอาร์ต ตอนนี้ขาดอะไร
ค่ารองเท้าเหล็กครับ
นี่ไงคุณอาร์ตรองเท้าเหล็ก
ใส่ชุดเต็มตัวไหมครับ เต็มตัวไหมครับคุณสร้อย
โอค่ะเสื้อ
ไม่ถึงผมครับ
เต็ม
นี่อยู่ครับดู คุณแม่ครับคุณแม่ไปไหนครับ
ให้ทายว่า
หากล้องครับ
ให้ทายว่าสร้อยใส่ชุดอะไร
หมวกเหล็ก เสื้อโซ่ กางเกงโซ่รองเท้าเหล็ก
ต้องมีเพลง
ตอนนี้ ยังมีเพชร อู้คุณอาร์ตมีเพชรด้วยเจอเพชรเลย
ผมได้ดาบเพชรแล้วครับ
ค่ะ ขอเพชร1 เม็ดคุณอาร์ต
ไม่มีครับ ใครไลน์มานี่ผมถ่ายคลิปอยู่ คุณใส่ครับในกล่องนี้มีโซ่เหล็ก
ไม่เอาแล้วมีแล้ว
นี่ครับสร้อยในกล่องนี้มีเพชร
เย่ ไม้ติ๊ก
คุณครับได้ดาบเพชรยังครับ
ยังครับ
ไม้สติ๊กใครมีบ้าง
ผมมีอยู่8 อัน
ขอหน่อย
ขอไปข้างบนนี้ก่อน
เย่ได้ดาบเพชรแล้ว ชิง
ทิ้งอะไรครับ
แล้วคุณอาได้ยัง
นี่ครับผมได้จอบ
เอา
ขวาที่คน ก็ดาบเพชรแล้วก็ขวานไม้
โอ้โห
ผมได้ดาบเพชรแล้ว
นะครับ
ใช่
สามสหายดาบเพชร
ชุดเหล็กเต็มตัวทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับเดี๋ยวคุณสร้อย
หรือเสื้อขาดเหรอ
ขาดเสื้อเหล็กนี่ครับ
เดี๋ยวกำลังใส่
ผมมีเสื้อเหล็กอยู่
คุณสร้อยครับเสื้อเหล็ก
ครบแล้ว
โอ้ครบแล้วจริงๆ ใครอยากมาเล่นก็ SG 555นะครับ SG 55.lb SG.net นะครับ
โอ้โหเร็วมากเลยคุณอา
แล้วก็ ถ้าใครอยากมาอยู่ทีมผมชื่อว่า แก๊งซ่าซ่านั่นเองครับคุณเกมเขาก็อยู่คุณไนท์ก็อยู่คุณฟอร์ดก็อยู่เม่นก็อยู่สร้อยก็อยู่เว็บก็อยู่ มีเยอะครับเอาง่ายๆอยากอยู่ทีมผมก็
แม่น แม่นคล้ายๆเหม็นก็ได้นะ
มาคอมเมนต์นะครับ
เป็นเพื่อนของคุณอาร์ต
รู้จักกันหมดเลย คุณเว็บอยู่ไหนครับ
บนต้นไม้ครับ
ต้นไม้ไหนครับ
โอเค
วอลเลนแมป
ไกลมาก
ถ้าถือว่าในทีมนะ
คุณเวฟไปไหน
ถ้าถือว่าในทีมแก๊งซ่าๆผมว่านี่คุณสร้อยเขากากที่สุดครับ
คุณอาร์ตมาตรงนี้ดิ
จริงครับ หรือว่าคุณสร้อยเก่งกว่าคุณแม่นกับคุณไนท์ใช่ครับ ผมจะบอกตั้งแต่สุดท้ายมาถึงอันดับหนึ่งนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือคุณแม่นนะครับรองลงมาก็คุณไนท์รองลงมาก็คุณสร้อยรองลงมาอีกก็คุณปอ รองลงมาก็คุณเกมครับต่อไปก็ผมต่อไปก็คุณเวฟครับคุณเวฟเขาเก่งที่สุด บางครั้งผมก็ชนะเขาบางครั้งเขาก็ชนะผม คุณว่าครับทำไมอยู่เนี่ยทำไมต้องถือดาบหินด้วย ผมไม่ได้ถืออะไรเลย
อันนี้หา อาหารอยู่ อาหารมีน้อยมาก
อีก1 นาทีครับ
เป็นแมปเหรอ
ใช่ครับ
คุณอาร์ตมีทองไหม ไปทำแอปเปิลทอง
เอาไปทำไม
ไม่ทำไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
โอ้โหอาหารได้เยอะมาก คุณอาร์ตมีไก่ที่ยังไม่ปิ้งกี่อัน
เหลือหลอดเดียว
รอดเดียวครับ
คุณอาร์ตมีไก่กี่อัน
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ครับ
โอ้ ไก่มี55อันเลย
คุณเวฟครับ คุณเวฟมีไอเขาได้ว่าเนี้ยกี่อันครับเนี่ย
โอ้คุณเวฟมีเพชรด้วย
คุณกินทองเหรอ
ครับ
มีแค่10 อัน
10 อันผมก็12 อันครับ
ใช่ได้กรอบ
นี่อะไรเหรอ
กรอบ
เล่นแมปแล้วคุณอาร์ต ชิง
ชิง
ใครมีเค้กวางไว้ตรงกลางเลย
ชิง
ผมว่าผมคนต้อยแพ้คนแรก
ไม่หรอก
ตบคุณเวฟลงลาวา
เอาเลย
หนึ่งมันต้องชิดมุมชิดมุม หนึ่ง
สองสาม เอาคุณเวฟ
ผมไม่ได้เล่นมานานเลย
ผมก็เหมือนกัน เอาอะ เอา
ลงไป
คุณเวฟ โอเคครับก็ไปตายต่อไปเลยใช่ไหมครับ
เวฟ
สมัครไปปั๊บโอเคครับเกมก็เริ่มแล้วนะครับ
มี skin คุณเต้เอ็กซ์ไฟเยอร์ด้วยนะครับ
เหรอครับ
ใช่
ทำไมต้องมีคนแบบชอบปลอมมันคนดังๆใช่ไหมครับคุณเวฟ อันนี้ผมตัวจริงนะบอกไว้ก่อน
ผมก็ตัวจริงเหมือนกัน
ตัวจริงอยู่แล้วแต่ถ่ายคลิป
ผมได้แค่เสื้อเหล็กผมไม่ได้ของ
เหรอครับผมได้ก็
ตีกันได้แล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ
อ้าว
คุณป้าครับอยู่ไหนครับ
มีผู้หญิง skin แตงโมด้วยคุณอาร์ต
คุณป้าครับตามผมมาครับผมอยู่ข้างหลัง เดินตามมาครับ
ไปไหนอ่ะ เฮ้ย
ช่วยหน่อยครับคุณต้อย
ไอ้แตงโม แตงโม แตงโมเขาหนีไปแล้ว
อุ้ย โอเคครับคิวที่หนึ่ง สร้อยจะตามฆ่าแตงโมทำไม
อยากฆ่าแตงโม
เปิดกล่องก็ซวยเอา
อุ้ยมาขาแล้วมีคนเยอะมาก
โอเคคุณแม่ครับตายยังครับ
นะครับผมอยู่ในถ้ำครับ
เห็นเงียบ
เอา
คุณต้อยอยู่ไหนครับตายแล้วเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
อยู่นี่
มากลางดีครับ
ข้างหลัง
อ๋อจะแล้ว
อยากฆ่าแตงโมคุณอาร์ตมานี่ตามมา
แป๊บนึงครับอย่าเพิ่งหยุดก่อนครับหยุด
นี่ใช่คุณเวฟป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
นั่นไงจริงๆด้วย
ผมอยู่ใต้ดินนะเห็นไหมครับ
เห็นชื่อคุณเวฟด้วย
ลงมาทำไมล่ะครับ
คุณอาร์ตระวังคนนะข้างหน้า
ลงเราขึ้นได้ไหมนะครับคุณเวฟ อุ้ยชุดเหล็กเต็มตัว อุ้ยสร้อยหนีก่อน
ใครตี
เอาหลังสู้เหรอ เอาเหรอ คุณต้อยครับช่วยด้วย
มาช่วยแล้ว
ตีมันตีมัน อ้าว คุณต้อยครับผมขอเค้ก
เอาไปแล้ว กินได้ กดได้
เอาไว้ที่คุณสร้อยก็ได้ครับ
เอ้าไม่มีอ่ะ
เอาเหรอ คุณครับขึ้นมาช่วยหน่อยครับผมจะตายอยู่นะครับ
ผมไม่ได้ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวบอกนะลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ ทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ได้เค้กแล้วคุณอาร์ตได้เค้กแล้ว
คุณสร้อยครับดูด้วยครับใครกำลังจะตีผมไหม คุณสร้อยมีคนมา ผมเอง
เอา คุณอาร์ตชอบ คุณอาร์ตดูใส่ชุด
เหลือผู้เล่นอยู่กี่คนนะ8 คน ผมใส่ชุด
โอ้คุณเวฟเมื่อไหร่จะขึ้นมาเนี่ย
ลงไปได้ไง ทุบกล่องระวังหลุดนะครับ
คุณอาร์ตเห็นคนด้วย
ขึ้นไม่ได้
อุ้ย ผมชักกระตุกครับ
อา
สร้อยเวรกรรมผมแล้วไง หลุดแล้วครับ ไม่กอดผมหลุด
อาร์ตอยู่ไหน
งั้นก็ขอตัดไปตอนที่คุณสร้อยกับคุณเวฟเขาเล่นเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับผู้ชนะก็คือคุณเวฟครับ เพราะคุณสร้อยเขาขี้โกงครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผม
นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ